ทุกคน รักใครชอบใครก็ดูกันเอาเองนะคะ ที่รักของใครมั่งก็ดู เนี่ย เป็นไงล่ะ ที่รักของทุกคน คงไม่ต้องบอกว่าชื่ออะไรกันมั่งนะคะ ตัวนำทีมเนี่ยค่ะคนเสื้อส้มเนี่ย ตัวดำๆเนี่ยคนนำทีม ดูเอา สวยงามอร่ามจิตเลยบ้านช่องห้องหอ ดูเอาค่ะ ทั้งนั้นค่ะ นู่น นี่แม่โวยวายไปแล้วรอบหนึ่งวิ่งหนีกันไปแล้วนะคะ ยังเหลือผู้ไม่รู้สึกรู้สาอะไร นานเป็นไงล่ะคะเป็นไงล่ะเดี๋ยวแม่ลองเรียกเขานะว่าเขาจะมาไหม ชาลี ชาลีครับ ไม่มาเห็นไหมคะความไร้กาจของเขาชาลีครับ ชาลี ไม่สนใจค่ะ ไม่เคยสนใจอะไรทั้งสิ้น เล่นกันละเนระนาดแล้วก็ไม่สนใจทั้งสิ้นดูเอาเถอะ เฮ้อเนี่ยทั้งนั้นเลย ดูเอาค่ะ เดี๋ยวต่อจากคลิปนี้นะคะแม่จะพาทุกคนไปดูสมาชิกใหม่ของบ้านเรานะคะ ดูความซนไปก่อนนะคะต่อจากคลิปนี้ในในคลิปนี้แหละค่ะเดี๋ยวแม่จะทำต่อนะคะเพราะว่าคลิปนี้คลิปสั้นๆสำหรับให้ดูว่าใครดื้อ นะคะ แม่ก็พามาดูเด็กๆนะคะตามสัญญานะคะ เขาก็อยู่ในกรงนี้นะคะ กับแม่เขานะคะ คือสำลีนะคะ ส่วนคนขวามือเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำลูกใดๆทั้งสิ้นนะคะ แต่ก็อยากรู้อยากเห็นนะคะอยากรู้อยากเห็น หนีก่อนลูกเดี๋ยวแม่ดูน้องก่อน ค่ะ พามาดูเด็กๆกันเนาะ อืม นี่นะคะเด็กๆแม่ให้เห็นเนาะ สำลีเขาไม่ห่วงแม่หรอก คนนี้ค่ะ หูเนี่ยน่าจะเป็นสีดำนะคะ หูสองข้างเนี่ยน่าจะเป็นสีดำจริงๆเขาไม่ได้ขาวนะคะทุกคนอาจจะเห็นว่าขาวแต่จริงๆแม่มองว่า ไม่ขาวสักทีเดียวน่าจะนวลๆนะคะ น่าจะเหมือนสุดสวยอะค่ะ นะคะน่าจะเหมือนสุดสวย ยายยายของเขาก็คือแม่ของชัชชาติอะนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ น้องดำสองตัว นะคะ ตัวเนี้ยเหมือนชัชชาติมากเลยนะคะทำไมถึงเหมือนชัชชาติเขาจะมีถุงเท้าขาดสองข้าง ถุงเท้าขาดอย่างที่แม่เรียกก็คือว่า มันไม่ มันไม่ใช่ถุงเท้าแบบเต็มๆอะค่ะ จะมีถุงเท้าแค่ แค่นิ้วเนี่ยค่ะ แค่นิ้วเนาะ ถุงเท้าแค่นิ้ว แม่ให้ดูถุงเท้าแค่นิ้วเนี่ยค่ะ อืม เห็นไหมคะ แค่นิ้วเนี้ยสองข้าง ชัชชาติจะมีถุงเท้าแค่นิ้วสองข้างที่ขา ขาหลังเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็มีหน้าอกขาวๆ เนี่ยมีหน้าอกขาวๆ เหมือนชัชชาติ ตัวนี้เหมือนชัชชาติมากนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่ง เนี่ยคงจะเป็นน้องอึนะคะ ซึ่งแม่เขาเลียไปแล้วแห้งนะคะ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งจะเหมือนแม่เขานะคะ จะเหมือนแม่เขาคือดำสนิท ดำสนิทไม่มีขาวเลยนะคะ ตัวนี้จะเหมือนแม่เขา แม่เขาเริ่มห่วงละ จะลงมาหาลูก อ่ะลงมาลงมาลงมา เขาก็ห่วงลูกเขาเนาะ อ่ะ อืมเนี่ยตัวขาวนี้นะคะ ตัวขาวมาดูใกล้ๆ แต่แม่คิดว่าหูน่าจะดำนะ เพราะว่าสีดำหูบอกอยู่นะคะ แล้วก็ไม่ได้ขาว คือออกนวลตานะคะ ถ้าขาวผิวจะขาวกว่านี้ ผิวจะแดงกว่านี้นะคะ สีออกนวลตา ขนสั้น ขนสั้นเลยนะคะ คือไทยแท้เลยอะ แมวบ้านๆเลยอะค่ะ แม่รบกวนเขาแค่นี้ดีกว่าเดี๋ยวเขาเครียดค่ะ แล้วเราก็แวะกลับไปดูคนดื้อต่อ ดูเอาเถอะค่ะ ตีได้ไหมเนี่ย ตีได้ไหม ไอตัวแสบเนี่ย ตัวดำๆตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวแสบเนี่ย เนี่ย กลัวซะที่ไหน ตียังไม่รู้เรื่องเลย ทุกคน เนี่ย อืม อืม เจ้าทองมาร่วมวงศาคณาญาติกับน้องอีก อืม เนี่ย ผู้ที่ทำเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ ชัชชาติเนี่ย รู้เรื่องบ้างไหม ชัชชาติ ไปดูลูกดูเมียมั้งหรือเปล่าเราอะเห็นไหมคะ เห็นถุงเท้าไหมทุกคน เนี่ย ชัชชาติเดี๋ยวก่อน ให้แม่ดูถุงเท้าก่อนเนี่ย เนี่ย ถุงเท้าสองข้างของชัชชาติเห็นไหมคะ เหมือนลูกเขาอะค่ะ เนี่ยแหละค่ะ เหมือนเลยเกิดมาเนี่ยเห็นไหมคะ ถุงเท้าสองข้างที่แม่บอกว่าถุงเท้าขาดเนี่ย แล้วขาหลังทั้งคู่ และหน้าอกด้วย เดี๋ยวแม่ให้ดูหน้าอก ชัชชาติดูหน้าอกก่อน ดูที่ดูซิกแพค เห็นไหมคะ หน้าอกขาว เหมือนกันเลยเนี่ย เนี่ย หน้าอกขาวๆ เหมือนลูกเขาอะค่ะ เนี่ย หน้าอกเขาเนี่ย เหมือนเลยเนี่ย ก๊อปปี้กันออกมาเลยค่ะ ก๊อปปี้เลยเนี่ย ชัชชาติ จบที่คลิปนี้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ